สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะเรามีรถฟอร์ดเข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถฟอร์ดหกหนึ่งศูนย์นะคะ เสื้อเรียบนะคะ ตัวนี้เครื่องเกียร์ดีสภาพดีนะคะ พร้อมใบดันหน้าและผานหลังนะคะ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ มีอุปกรณ์ครบพร้อมใช้งานเลย หากลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากท่านใดสนใจเข้ามาดูมาชม สามารถตั้งพิกัดร้านได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ ร้านของเราจัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะคะ สำหรับรถไถนะคะ หากลูกค้าไม่สะดวกหรือว่ายังไงก็สามารถโทรสั่งจองได้เลยนะคะ ที่เพจภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ หรือ add ไลน์เข้ามาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หรือ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์ by เซลอุ้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ